Hellcat.
กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม GunBike2t chanel นะครับวันนี้เราจะมา โชว์รถเข้ามาใหม่นะครับ นี่ก็เป็น Kawasaki เอ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับในตัวนี้เป็นตัว limited ดูไหมว่าตรงไหน ตรงนี้ครับ เยโตล้อแม็กนะครับ หาโคตรยากนี่แม็กหน้าหลังนะครับแท้ติดรถเลย คันนี้ได้มาแบบฟลุกๆนะ ที่มาของคันนี้นี่คือผมขับไป แถวบ้านผมนะครับ ผมส่องดูอยู่ประมาณเกือบปี เห็นข้างหน้านึกว่า อาร์ เอ็กซ์ แซด เห็นอย่างเงี้ย จอดอยู่ข้างบ้านนึกว่า อาร์ เอ็กซ์ แซด อะโคตรเหมือน แต่พอมาดูจริงๆ เอ้าไม่ใช่ พอไปถามจริงๆนะครับ เป็น เอ อาร์ ก็เลยขอซื้อแกมา เป็นรถของลุงแก่ๆนะครับ แกจอดมานานมาก แกว่างั้น นี่เราก็ได้ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ เราก็ขาย ล้อตอนนี้ติดจองนะครับ ล้อ ล้อหน้าหลังติดจองเรียบร้อย ไม่บอกราคาแล้วกันว่าเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าหายากมากคันนี้ รถตัวรถ เอ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หาไม่ยากนะครับ หายากจริงๆคือล้อมันเนี่ย ล้อหน้าหลังหาโคตรยากเลย ยิ่งเดิมๆติดรถอย่างนี้ยิ่งหาชมยากนะครับ ตัวรถก็จะไม่มีอะไรมากหน้ากาก แต่ผมว่าสวยนะ เป็นหม้อน้ำตัวแรกด้วย นี่เห็นไหมหม้อน้ำคาวาซากิหม้อน้ำตัวแรกนะครับ ไฟหน้านี้เป็นกระจก เป็นกระจก ไอ้ชุดนี้สวยมากผมว่า หน้ากากกับซับนี้ ดูแล้วเหมือน Predator เลย นะ ก็ใครที่ชอบชิ้นไหนก็ถามได้นะครับ ล้อนี่ก็ติดจองเรียบร้อย อย่างอื่นก็ถามได้ <laughs> เครื่องกดไม่ลงนะ กดกดไม่ลงนะครับ รถจอดนาน อ่ะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอีกอย่างนะครับ อะไรที่ว่าหายาก เราจะพยายามหามาและถ่ายให้ทุกๆท่านได้ดูแล้วกันนะครับว่า เราช่องเล็กๆนี้ก็สามารถหาของหายากได้นะครับ นี่ให้โชว์อีกที นี่ เอาตรงๆนะ ตั้งแต่ผมขายอะไหล่มาหลายปีนี่ผม เคยได้ล้อหน้ามันมาวงหนึ่ง ก็คือไอคลิปอยู่ตรงนี้ ลองกดดูได้นะครับ คลิปนี้คือได้ล้อหน้ามาวงแรกของ เอ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนั้นได้ติดพ่วงข้างมา แต่ไอคันนี้เป็นคันแรกที่เคยได้แบบเต็มคันนะครับ ก็ หลายๆคนพูดตรงๆ พ่อค้าหลายคนยังไม่เคยได้เป็นคันแบบนี้ พร้อมล้อแม็กอะไรอย่างนี้นะครับ น้อยคนมากที่จะได้พูดตรงๆเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ